สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับทุกท่าน มาดูแนวทางกันต่อครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดตู่นักคำนวณ อาจารย์มีเลขเด่นบนสองตัวมาให้เป็นแนวทาง งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์เข้าเจ็ดบนครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ หนึ่งทับสี่ทับหกห้า เลขเด่นที่อาจารย์ให้มาก็มีเจ็ดกับเก้าครับทุกท่านเจ็ดกับเก้า มาหนึ่งตัวแน่ ตามนี้ครับแนวทางของแอดตู ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับเจ็ดกับเก้า เจ็ดจะมาอีกไหมหรือว่าเก้าจะมาแทนนำไปลุ้นกันดูครับ ต่อมาครับวิ่งบนแนวทางของ บาย แอด เค สิบสาม อาจารย์ให้เลขวิ่งมาตัวเดียวครับ อาจารย์ให้ห้ามาครับทุกท่าน จะอยู่หลักร้อยหลักสิบ หรือว่าหลักหน่วยนำไปเก็งกันดูครับวันที่อยู่ด้านบนคุณผู้ชม หนึ่งทับสี่ทับหกห้า วิ่งบนของ บาย แอด เค สิบสาม ต่อมาครับมาดูแนวทางเด่นบนของอาจารย์วันชัย เลขเด่นที่อาจารย์ให้มามีอยู่สามตัวครับมีเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า แนวทางเด่นบนครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์ราศีสิงห์ครับวิ่งตัวเดียว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้ครับอาจารย์ให้แนวทางบนเจ็ดล่างสี่ ล่างหลุดไปครับหวยออกศูนย์สามแต่ว่า วิ่งบนเจ็ดของอาจารย์เข้านะครับหวยออกแปดหกเจ็ด งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือครับหนึ่งทับสี่ทับหกห้า วิ่งตัวเดียวอาจารย์ให้แนวทางบนห้าล่างเก้าครับ บนห้าล่างเก้า ใบเต็มก็ คือใบนี้ครับแนวทางของราศีสิงห์ ต่อมาครับมาดูเลขประมูลแนวทางของหนุ่มขอนแก่นครับ ใบนี้เป็นแนวทางที่อาจารย์ฟันมาให้ครับตัวเดียวนั่นก็คือเจ็ด ก่อนหน้านั้นผมลงให้ไป ที่เป็นเลขเด่นสองตัวถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์ให้ห้ากับเจ็ดมานะครับ ชุดนี้อาจารย์ฟันเจ็ดนะครับของแท้หนุ่มขอนแก่นครับ ใบนี้เป็นแนวทางของแอดระเด่นนะครับอาจารย์บอกว่า สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าสองตัวเลยนะครับของอาจารย์มีเจ็ดกับแปดที่มาคุณผู้ชม ตรงนี้เนาะ ที่ผมบอกว่าแนวทางของอาจารย์เข้า เข้าบนเกือบทุกงวดนะครับทุกท่าน ก็เข้าทุกตำแหน่งนะครับก็ตีไปเสียว่าเป็นเด่นบนได้นะครับ งวดใหม่ครับสูตรของอาจารย์ทำได้เจ็ด แปด เก้าตัวเดิมครับทุกท่านตัวเดิม แนวทางของแอดระเด่นครับ ผมได้ทำการจับมัดรวมนะครับระหว่างแนวทางของแอดมรกตครับ เป็นแนวทางเลขเด่นของอาจารย์คุณผู้ชม แล้วก็แนวทางของแอดระเด่นใบเมื่อกี้นะครับของแอดมรกตอาจารย์ท่านให้มาสองตัวนะครับก็คือสามกับสี่ ที่บอกว่าสังเกตดูดีๆเลขตัวหน้ามาประจำนั่นแหละครับ กับอีกหนึ่งแนวทางของแอดระเด่นก็เจ็ด แปด เก้า จับเข้าคู่กันแล้วได้ทั้งหมดหกชุดครับทุกท่าน สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด แล้วก็สี่ เก้า หกชุดนี้น่าจะมาเป็นคู่โต๊ดนะครับคุณผู้ชม หาอีกตัวหนึ่งมาใส่นะครับ แนวทางของอาจารย์ทั้งสองมัดรวมกันครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดพฤหัสครับอาจารย์ให้เลขวิ่งมาสองตัว งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดครับสูตรของอาจารย์ทำได้ศูนย์กับหนึ่งครับทุกท่านอยู่ในส่วนตรงนี้ หนึ่งเมษายนหกห้าครับวิ่งศูนย์กับหนึ่ง อีกหนึ่งใบของอาจารย์ก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับเลขเด่นสามตัว สูตรของอาจารย์ทำได้เจ็ด แปด เก้านะครับงวดใหม่ ตรงนี้ครับเจ็ด แปด เก้า หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถัดมาครับมาดูแนวทางเด่นรสนของอาจารย์คนโคราชกันบ้าง สถิติของอาจารย์เข้ามาเพียบเลยครับ หกงวดอยู่ด้านล่างครับทุกท่านใครชอบสถิติก็แคปหน้าจอส่วนตรงนี้ไปดูได้ครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ เข้าแปดนะครับอยู่ตรงนี้หวยออกแปด หก เจ็ด งวดใหม่อยู่ด้านบนครับทุกท่านเด่นรสน สูตรของอาจารย์ทำได้ศูนย์ สี่ แปดครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับวันที่ชัดเจนนะครับหนึ่งทับสี่ ศูนย์ สี่ แปด ใบนี้เป็นแนวทางของหนุ่มขอนแก่นครับแนวทางหลักร้อยบนเลขเด่นที่อาจารย์ให้มาก็มีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวครับ มีสาม สี่ ห้า เจ็ด สาม สี่ ห้า เจ็ด งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดหลักร้อยของอาจารย์หลุดไปนะครับ ใบนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยบนของแอดมิดนะครับผมลงให้มาแล้วสองงวดก็เข้านะครับ งวดล่าสุดของอาจารย์เข้าสองตัวทุกท่าน อยู่ตรงนี้ของอาจารย์มีหกเข้าหลักสิบแล้วก็เจ็ดเข้าหลักหน่วย หวยออกแปดหกเจ็ด งวดใหม่ครับอาจารย์ให้มาแล้วคือใบด้านบน หนึ่งเมษายนหกห้า เลขเด่นสิบหน่วยบนของอาจารย์ก็มีแปดเก้าศูนย์หนึ่งครับทุกท่าน แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แนวทางสิบหน่วยบน ต่อมาครับมาดูแนวทางของแอดตา เป็นเด่นสอนอบนเลขเด่นสี่ตัวครับงวดที่ผ่านมา ของอาจารย์เข้าเจ็ดนะครับตรงนี้แถมมีแปดซึ่ง มีเป็นหลักร้อยมาด้วยนะครับ งวดใหม่ครับอาจารย์ให้มาแล้วหนึ่งทับสี่ทับหกห้า เลขเด่นที่อาจารย์ให้มาก็มีหกเจ็ดเก้าศูนย์ครับทุกท่าน หกเจ็ดเก้าศูนย์ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ พร้อมกับวันที่ครับเด่นสอนอบน ใบนี้จะเป็นเด่นล่างของแอดแอมมี่ครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์มีสามนะครับหวยออกศูนย์สาม งวดใหม่ครับคือใบฝั่งทางขวามือ หนึ่งทับสี่ครับ เลขเด่นที่อาจารย์ให้มามีเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้านะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ ต่อมาครับมาดูเด่นล่างของอาจารย์ท่านนี้ครับ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับแนวทางของอาจารย์คุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มีศูนย์เนาะ งวดใหม่ครับสูตรของอาจารย์ทำได้สี่ห้าหก สี่ห้าหกนะครับ อีกด้านหนึ่งตรงนี้ก็สี่ห้าหกเจ็ดคุณผู้ชม ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ถัดมาครับวิ่งล่างของแอดเก้ครับสูตรสมพงษ์นะครับทุกท่าน สมพงษ์งวดใหม่ได้แปดกับเก้านะครับแปดกับเก้า ตรงนี้ครับวิ่งล่างสมพงษ์ของแอดเก้ ใบนี้เป็นข้อมูลสิบล่างของแอดสามารถครับ สิบล่าง เลขเด่นที่อาจารย์ให้มาก็มีเจ็ดตัวนะครับ มีหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองห้า หกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองห้า วันที่อยู่ด้านล่างครับหนึ่งทับสี่ทับหกห้า แนวทางสิบล่าง ใบนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยล่างแนวทางของแอดอุทัยจันทร์มนตรี อาจารย์ให้แนวทางมา สามตัวครับมีแปดเก้าศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ครับทุกท่าน สิบ หน่วยล่างวันที่อยู่ด้านบนตรงนี้ ใบนี้เป็นแนวทางเว็บคนรักงูครับโฟกัส อาจารย์มีเลขเด่นมาให้หนึ่งตัวครับสถิติอันนี้คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอานะครับผมไม่เคยลงให้ งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างสุดครับทุกท่านหนึ่งเมษายน จุดที่โฟกัสก็คือเลขเก้านะครับตรงนี้ เลขชุดสี่ชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มี เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เจ็ด แล้วก็ เก้า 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 หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เจ็ด แล้วก็ เก้า เก้า ครับ มาดูแนวทางของอาจารย์ท่านนี้อีกสักนิดนึงเป็นแนวทางแอดอาร์ตนะครับทุกท่านแอดอาร์ตรูปแบบนี้ก็ยังไม่เคยลงให้นะครับ ผมเจอมาก็นำมาฝากคุณผู้ชมครับงวดใหม่จะอยู่ด้านล่างนะครับ ครับ ก็มี ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หก ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก แล้วก็ สี่ หก นะครับ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หก ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก แล้วก็ สี่ หก หนึ่ง เมษายนครับแนวทางแอดอาร์ต ชอบก็นำไปเป็นแนวทางนะครับทุกท่านถ้าไม่ชอบก็ผ่านเนาะ อีกรูปแบบหนึ่งแนวทางของเว็บคนรักงูครับรูปแบบนี้ก็ยังไม่เคยลงให้นะครับ อาจารย์ให้แนวทางชุดสองตัวมาทั้งหมดแปดชุดครับ งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างฝั่งทางขวามือครับทุกท่าน หนึ่งเมษายนหกห้างวดใหม่อยู่ใบนี้นะครับ เลขชุดสองตัวของอาจารย์ก็มี ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ด แล้วก็ หก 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 เจ็ด ครับ หนึ่งเมษายน ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ